ทั่วโลกไม่เอาลิงแสมจากเขมร สำนักเลขาธิการ CITES แนะต้องระงับการนำเข้าลิงแสมจากกัมพูชา ส่วนทางด้านแคนาดาก็ถูกกดดันหนักจากกลุ่มสนับสนุนสิทธิสัตว์ สื่อ อาร์ เอฟ ไอ ครับได้เขียนแบบนี้ครับว่าแคนาดาเนี่ยตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน หลังผู้สนับสนุนสิทธิสัตว์เรียกร้องให้รัฐบาลแคนาดาหยุดนำเข้าลิงแสมจากกัมพูชาเพื่อการวิจัยทางการแพทย์และเภสัชกรรม ผู้สนับสนุนสิทธิสัตว์ก็ออกโรงเริ่มกดดันรัฐบาลแคนาดาครับหลังจากที่สำนักงานเลขาธิการอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ ได้มีการสั่งการให้คณะกรรมาธิการแจ้งประเทศที่ลงนาม CITES ระงับการค้าลิงแสมจากกัมพูชา ผู้สนับสนุนด้านสิทธิสัตว์ก็หวังว่าข้อเสนอแนะของสำนักเลขาธิการอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์